สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของนักแสดงสาวที่ทำให้เราทุกคนตกหลุมรักเธอมาตั้งแต่เด็ก ดาราสาวที่โด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน คิมโซฮยอนค่ะ และเธอพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง อาจุมาจะมานำเสนอให้รับชมรับฟังกันค่ะ เธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี มีน้องชายหนึ่งคน เธอเกิดที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ แล้วก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เกาหลีใต้ตอนที่อายุได้ สี่ ขวบ เธอย้ายกลับมาได้เพียงไม่กี่ปี ความน่ารักของเธอก็ทำให้เธอเข้ามาเดบิวต์เป็นนักแสดงเด็กในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในตอนนั้นเธอมีอายุแค่ เจ็ด ขวบเท่านั้นเองค่ะ โดยเธอได้รับบทนักแสดงเด็ก และเธอก็มีผลงานสร้างชื่อเสียงต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน จนเธอได้รับฉายาว่าราชินีนักแสดงเด็ก และก็ได้รับค่าตัวต่อตอนสูงสุดกว่านักแสดงเด็กคนอื่นๆในขณะนั้นอีกด้วยค่ะ และนับตั้งแต่นั้นเธอก็มีผลงานการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานหนังผลงานซีรีส์ และก็ยังมีรางวัลการันตีอีกมากมายจากหลากหลายเวที และจากการที่เธอเข้าวงการตั้งแต่เจ็ดขวบ จึงทำให้เธอทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ในช่วงแรกๆ เธอไม่สามารถที่จะปรับตัวทำทั้งสองอย่างได้อย่างดี ในบางครั้งตารางเรียนและก็ตารางงานก็ตรงกัน จนทำให้เธอพลาดโอกาสในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆในโรงเรียน แม้กระทั่งเวลาสอบ เธอก็ไปสอบโดยที่ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวมากนัก และหลังจากเรียนจบมัธยมต้นแล้ว เธอจึงตัดสินใจไม่เข้าเรียนต่อในโรงเรียนระดับมัธยมปลาย แต่เธอเลือกที่จะเรียนอยู่ที่บ้านแบบโฮมสคูล เพราะว่ามันสามารถทำให้เธอจัดสรรเวลาที่จะใช้โฟกัสเรื่องงานและก็เรื่องเรียนให้ไปด้วยกันอย่างสมดุลค่ะ และเธอก็ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยฮันยางค่ะตั้งแต่เธอเข้ามาโลดแล่นเป็นนักแสดงเด็ก และกลายเป็นนักแสดงผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จตลอดเวลาที่ผ่านมา และเธอก็เข้าวงการมารุ่นราวคราวเดียวกับนักแสดงเด็กอย่างคิมยูจอง แล้วก็ยอจินกูค่ะ พวกเขาทั้งสามคนจับมือกันก้าวขึ้นมา เป็นพระเอกนางเอกที่มีชื่อเสียงแบบสวยงาม อย่างดีมีคุณภาพในวงการบันเทิงเกาหลีค่ะ พวกเขาทั้งสามคนได้รับการยอมรับจากแฟนซีรีส์มากมาย ถึงความน่ารักแล้วก็ความสามารถที่มากล้น และด้วยคาแรคเตอร์และอายุที่เท่ากันของสองสาว ก็ทำให้มีการถูกเปรียบเทียบอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวนี้ ว่าเธอนั้นจริงๆแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเวลาถูกเปรียบเทียบกับคิมยูจอง ซึ่งตั้งแต่เด็กๆ พวกเธอก็พบเจอกันในผลงานแสดงอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในตอนเด็กเราทั้งสองคนถูกเปรียบเทียบกันมากกว่าในตอนนี้เสียด้วย เธอก็เลยสงสัยว่าเพราะว่าเราอายุเท่ากัน หรือว่ามีลุคคล้ายๆกัน เธอก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกัน ไม่ว่าจะได้ยินคำเปรียบเทียบอะไรระหว่างเธอแล้วก็คิมยูจอง แต่เธอก็ปล่อยผ่านไปค่ะ ไม่เอากลับมาคิดมาก ได้ยินแล้วก็ปล่อยผ่านไม่เก็บมาใส่ใจค่ะ และเธอก็ยังบอกว่าเราทั้งสองคนไม่ค่อยได้เจอกัน บ่อยๆ แต่เราก็มักจะถามถึงกันตลอด หลายคนมองว่าเราเป็นคู่แข่งกัน แต่ฉันมองว่าเธอเป็นเพื่อนร่วมงาน และก็มีความพิเศษ เพราะเราค่อยๆก้าวขึ้นมาพร้อมกันตั้งแต่วันที่เรายังเด็ก แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงที่ได้รับข่าวว่าเธอป่วย และก็ส่งกำลังใจให้ และก็หวังว่าเธอจะมีอาการดีขึ้น และก็หายขาดจากโรคที่เป็นอยู่ในเร็ววันด้วยค่ะ ไม่ว่าเธอจะได้รับบทไหนมาแสดงนั้น เธอจะพยายามเข้าใจทุกตัวละคร และสามารถเข้าถึงมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากนัก ซึ่งเธอก็ได้มีการลองผิดลองถูก จนเธอนั้นได้คำตอบมาจากประสบการณ์การแสดงที่เธอสั่งสมมายาวนานตั้งแต่เด็ก และเธอก็ได้นำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาฝีมือของเธอ และบทบาทในชุดนักเรียนที่เธอได้รับมาแล้วมากมายหลายเรื่อง จนบรรดาแฟนๆ ต่างพากันตั้งสมญานามให้เธอว่าเจ้าแม่ชุดนักเรียนกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ และเธอก็รับบทเป็นนักเรียนมัธยมต้น มัธยมปลายมาแล้วมากมายหลายเรื่อง แม้จะมีในบางเรื่องที่เธอย้ายไปเป็นองค์หญิง หรือว่าราชินีในวัง เป็นสาวสวยสมัยนิยมบ้างในบางครั้ง แต่ทุกคนก็ลงความเห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เมื่อเธอได้กลับมารับบท และก็ใส่ชุดนักเรียนอีกครั้ง ไม่ว่าจะมองยังไงก็ไม่ขัดหูขัดตาเลยค่ะ เธอยังคงเหมือนกับเด็กมัธยมปลายวัยใสทุกครั้งจริงๆค่ะ เธอเป็นนางเอกสาวที่ทำเอาบรรดาแฟนซีรีส์สาวน้อยสาวใหญ่ต่างพากันอิจฉาในแต้มบุญของเธอเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าบทบาทในซีรีส์แต่ละเรื่องนั้น เธอมักจะได้ประกบคู่กับพระเอกแถวหน้า พระเอกดาวรุ่งพุ่งแรง และบทนักแสดงของเธอก็มักจะมีผู้ชายหลงรักเธอถึงสองคน ไม่ว่าจะเป็นพระเอกพระรอง ทำเอาผู้ชมฟินไปถึงดาวอังคาร เจริญหูเจริญตากับหนุ่มๆงานดีที่ได้ร่วมแสดงคู่กับเธอค่ะ จากผลงานซีรีส์ Love Alarm ซึ่งในซีซั่นแรกก็ทำเอาผู้ชมใจหายใจคว่ำลุ้นกันอย่างหนักว่าใครกันแน่ที่เป็นพระเอก ระหว่างซงคังและก็จองการัม และผลงานอีกเรื่องที่ทำเอาต่อมอิจฉาของสาวๆทำงานอีกครั้งกับผลงานซีรีส์ย้อนยุค River Where the Moon Rises เป็นผลงานที่ท้าทายความสามารถของเธอเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้แสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นถึงพัฒนาการด้านการแสดงในสองบทบาทตัวละครพระราชินียอนและองค์หญิงพยองกังนักรบฝีมือดีได้พลิกคาแรคเตอร์จากสาวสวยหวานเปลี่ยนมาจับดาบครั้งแรกของเธออีกด้วยค่ะ ที่เธอได้ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่ง ผลงานซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าหินมากสำหรับเธอค่ะ เธอจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อทบทวนบทตัวแสดงที่เธอได้รับ และก็เข้าถึงอารมณ์การแสดงให้มากขึ้น และเธอก็พยายามพูดคุยกับผู้กำกับทีมงานผู้สร้างเสมอ เธอมักจะถามทุกๆท่านว่าการแสดงของเธอนั้นขาดตกบกพร่องตรงจุดไหนบ้าง และก็มีตรงไหนให้ต้องแก้ไขหรือเปล่า ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้กำกับรวมถึงนักแสดงก็บอกว่า ไม่มีจุดไหนที่ต้องแก้ไขเลย เธอทำออกมาได้ดีมาก ในบางครั้งเธอก็คิดว่าเธอเป็นคนบ้างาน เธอมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เวลาที่ตารางงานของเธอนั้นว่างลง เธอจึงมักจะพิจารณาทุกบทบาทที่นำเสนอเข้ามาให้เธอได้รับแสดง เพื่อที่เธอจะได้พัฒนาฝีมือของเธอให้สามารถรับแสดงได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเธอตั้งใจเอาไว้ว่าจะรักษามาตรฐานการแสดงของเธอให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้สมกับที่แฟนๆ ตั้งอกตั้งใจรอชมผลงานของเธอค่ะ และเมื่อเธอเดบิวต์มาครบ สิบ ปี เธอก็ได้แสดงความขอบคุณแฟนๆ ของเธอ เธอกล่าวขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่คอยเป็นแรงใจแรงสนับสนุน เธอมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เธอเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตั้งแต่ตอนเด็ก และมันก็ช่างมหัศจรรย์มากๆ ที่ในการเดินทางของเธอนั้น มีคนที่รักและก็หวังดีคอย support และก็ร่วมเดินทางพร้อมๆกับเธอมากมาย และเธอก็หวังว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านั้น ทุกๆคนจะยังคงเป็นกำลังใจ และก็คอยสนับสนุนร่วมเดินทางเคียงข้างเธอ เหมือนอย่างเช่นในทุกวันนี้ตลอดไปค่ะ ความน่ารักของเธอยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เธอเปิดเผยว่าเธอได้กดติดตาม ไอ จี ของผู้คนมากมายถึง หกพัน กว่าคน จนมีผู้คนมากมายหลายคน คิดว่าเธอไม่ค่อยจะรู้เรื่องเทคโนโลยี และดาราเกาหลีส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยติดตามบัญชีของคนอื่นที่ไม่รู้จักมากมายขนาดนี้ แต่ว่าคำตอบของเธอนั้นก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลงรักเธอเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยล่ะค่ะ เธอบอกว่าเธอติดตามผู้คนมากมายกว่า หกพัน คนบน ไอ จี ของเธอ เพราะว่าในช่วงที่เธอเปิด ไอ จี ครั้งแรกนั้น เธอยังไม่ค่อยมีชื่อเสียง ไม่ได้มีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ เมื่อมีคนส่งคำขอติดตามให้เธอ เธอก็กดติดตามพวกเขากลับทุกคน มีในบางคืน เธอนั่งกดติดตามพวกเขาทั้งคืน จนเคยถูกบล็อกจาก อินสตาแกรม ด้วยค่ะ เพราะว่าเธอกดติดตามคนอื่นเยอะมากไปรัวๆ ในเวลาแค่หนึ่งวัน ตัวเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าจะมีผู้ติดตามเธอเยอะขึ้นมากมายขนาดนี้ และในทุกวันนี้หากเธอมีเวลาว่าง เธอก็จะยังคงกดติดตามคนอื่นกลับเหมือนอย่างเช่นเดิม จนในทุกวันเพื่อนๆของเธอก็ล้อเธอในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆค่ะ น่ารักจิตใจดีขนาดนี้ สมควรแล้วที่บรรดาติ่งซีรีส์เทใจหลงรักเธอกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ มาถึงเรื่องราวความรักของเธอกันบ้างนะคะ ตั้งแต่เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กจนโตเป็นสาวนั้น เธอก็บอกว่าในชีวิตจริงนั้น เธอยังไม่เคยมีประสบการณ์การออกเดทเลยค่ะ และจากการที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการออกเดท มันจึงทำให้เธอพบเจอกับปัญหาในด้านการแสดง ในฉากความรัก เนื่องจากเธอนั้นไม่เคยออกเดท จึงยากที่จะเข้าใจเรื่องความรัก ดังนั้นเมื่อมีซีนที่จะต้องทะเลาะและเลิกรากัน ความรู้สึกความเศร้าหนักหน่วงจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเธอ เธอจึงต้องพยายามศึกษาทบทวนบทตัวละครเป็นอย่างมาก และก็ต้องใช้ความรู้สึกจริงใจ แสดงเหมือนเธอเป็นตัวละครนั้นจริงๆ เธอยังบอกอีกว่าในบางครั้งเธอก็รู้สึกชอบและก็หลงรักบทความรักโรแมนติกในบทบาทที่เธอได้แสดงผ่านทางหน้าจอค่ะ เรามาดูผลงานในบางส่วนของเธอกันบ้างนะคะ ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ กับผลงาน The Emperor Owner of the Mask เธอรับบทเป็นคุณหนูกาอึน เป็นเรื่องราวในยุคโชซอนที่พระราชาต้องการจะปกป้ององค์รัชทายาทจากกลุ่มลัทธิมารจึงได้ให้องค์รัชทายาทสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าไว้ตั้งแต่เด็ก และหากใครเห็นหน้ารัชทายาทจะมีโทษตายสถานเดียว องค์รัชทายาทต้องการค้นหาความจริงที่ตนต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายจึงได้ลอบหนีออกจากวังเพื่อไปตามหาคนที่สามารถบอกความจริงได้ แต่ในระหว่างทางเขาก็พบกับปัญหามากมายของชาวบ้าน โดยเฉพาะเรื่องการซื้อน้ำราคาแพงมาก และก็ได้สร้างมิตรภาพเพื่อนกับอีชอน และก็ได้พบรักกับคุณหนูกาอึนอีกด้วยค่ะแต่แล้วพ่อของเธอก็ได้ถูกต้องโทษประหาร และคนที่ลงมือประหารก็คือชายที่ใส่หน้ากากที่ทุกคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นองค์รัชทายาท นางเอกต้องหนีไปตั้งรกรากในที่แห่งใหม่ และกลุ่มลัทธิมารก็ต้องการให้พระราชาหุ่นเชิดของตนส่งตัวองค์รัชทายาทมาร่วมลัทธิเสียที แล้วนางเอกคุณหนูกาอึนจะรู้ความจริงได้อย่างไร ว่าคนที่ฆ่าพ่อเธอนั้นไม่ใช่คนที่เธอรัก แล้วเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป ต้องไปหามารับชมกันต่อนะคะและผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Love Alarm เธอรับบทคิมโจโจ สาวน้อยวัยมัธยม ที่ภายนอกเธอดูสดใส แต่ในจิตใจกลับติดอยู่กับอดีตฝังใจ เรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ในตอนเด็กของเธอ และมันก็ตามหลอกหลอนเธอมาจนเติบโต เธอไม่เคยได้รับความรักและก็การเอาใจใส่จากญาติพี่น้อง แต่ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป เมื่อเธอได้พบกับซอนโฮและก็อีเยยอง และทั้งสองหนุ่มก็เป็นเพื่อนรักกันอีกด้วยค่ะ ทั้งคู่ต่างก็หลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ และก็ทำให้พวกเขาทั้งสามคนเข้าไปอยู่ในวังวนของความรักสามเศร้า โดยมีแอป Love Alarm เป็นสื่อกลางของความรักในระหว่างเธอและซอนโฮ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอและซอนโฮก็มีเรื่องให้ต้องเลิกรากันไป ทั้งที่ยังรักกันอยู่ และทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่เมื่อพวกเขาทั้งสามคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง สองหนุ่มก็ยังทำให้ Love Alarm ของโจโจดังอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าโจโจไม่สามารถทำให้ Love Alarm ของพ่อหนุ่มทั้งสองคนดังได้ เพราะว่าเธอได้รับโล่ซ่อนตัวจากผู้สร้างแอป Love Alarm ที่เป็นเพื่อนของเธอ เธอจึงใช้มันซ่อนความรู้สึก จนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมาย แม้ว่าหัวใจของเธอจะได้พบเข้ากับความรักอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถจะทำให้เขาคนนั้นได้รู้ถึงความรู้สึกผ่าน Love Alarm ได้ แล้วเรื่องราวความรักของทั้งสามคนจะลงเอยอย่างไร ต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทาง Netflix ค่ะ และผลงานซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ Where the Moonlight Set เธอรับบทสองตัวละคร รับบทองค์หญิงพยองกังและก็เสด็จแม่ของเธอ เป็นเรื่องราวยุคโกคูรยอ องค์หญิงและเสด็จแม่ต้องพบกับชะตาชีวิตที่พลิกผัน เมื่อเสด็จพ่อขององค์หญิงกลับเชื่อคำโกหกของขุนนางร้าย จนเป็นเหตุให้เสด็จแม่ของเธอต้องสิ้นชีพ และตัวองค์หญิงก็ต้องหนีตาย โดยมีพระเอกอนดันพาหนี แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ที่เด็กทั้งสองคนจะสามารถปีนเขาหลบหนีการตามล่าได้ พระเอกจึงตกลงไปที่เขาด้านล่าง องค์หญิงก็ถูกลักพาตัว ลบความทรงจำ และก็เติบโตมาในฐานะนักฆ่ามือหนึ่ง และก็ต้องทำตามคำสั่งของผู้นำ ต้องเข้าไปรอบปลงพระชนของเสด็จพ่อตนเองในวัง แต่องค์หญิงก็ทำพลาด แถมยังถูกตามล่าจนได้รับบาดเจ็บ และเธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระเอกอีกครั้ง และความทรงจำขององค์หญิงก็เริ่มจะกลับมาบ้างในบางส่วน เธอจึงพยายามตามหาความจริง ว่าเธอนั้นเป็นใครกันแน่ แล้วก็ได้รู้ว่าตัวเธอนั้นคือองค์หญิง เธอจึงได้พยายามจะเปิดเผยตัวตนกับเสด็จพ่อ แต่เสด็จพ่อกลับกลัวหาว่าเธอเป็นวิญญาณร้าย จนเธอตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านของพระเอก แต่แล้วก็มีเหตุให้องค์หญิงต้องกลับเข้ามาในวัง ในฐานะองค์หญิงอีกครั้ง และการกลับมาขององค์หญิงก็ทำให้ราชสำนักสั่นคลอน เพราะว่าเธอกลับมาในครั้งนี้ เธอมาอย่างกล้าแกร่งเยี่ยงนักรบไม่ใช่องค์หญิงเด็กตัวเล็กๆอีกต่อไป เธอก็ยังมีความคิดที่จะแก้แค้นให้กับเสด็จแม่ของเธอ เธอทำทุกวิถีทาง แต่สิ่งที่องค์หญิงทำนั้นไม่ได้ถูกใจพระเอก เพราะว่าองค์หญิงในหัวใจมีแต่ความเครียดแค้น ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้แก้แค้น แม้ว่าสิ่งนั้นจะทำร้ายผู้คน ถึงแม้พระเอกกับองค์หญิงจะรักกันมากแค่ไหน แต่เมื่อความคิดไม่ตรงกัน พระเอกก็ต้องจำแยกเดินทางคนละเส้นทางกับองค์หญิง และองค์หญิงจะสามารถแก้แค้นได้หรือไม่ แล้วพระเอกเขาจะยอมกลับมาช่วยนางเอกอีกไหม ต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทางแอปพลิเคชันวิวค่ะ เรื่องนี้คิมโซฮยอน เธอแสดงเป็นนักรบที่กล้าแกร่งได้สมบทบาทจริงๆค่ะ จนทำให้อาจุมมาลืมภาพสาวน้อยในชุดนักเรียนไปเสียจนหมดสิ้นเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของดารานักแสดงเด็กที่อาจุมมานำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดอาจุมมาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ